เอาอีกสักเรื่องดีกว่า
ครับ
GRAMMY GRAMMY GRAMMY
ยังไงครับ
อ่าลูกทุกคนถ้าพูดถึง GRAMMY ถ้าคนสมัยก้อนนู่นนะที่แก่กว่าผมนะ <laughs> เขาจะนึกถึงอาเต๋อคุณเต๋อเรวัตพุทธินันท์แต่ยุคนี้แน่นอนแหละครับในหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับถ้าพูดถึง GRAMMY ก็นึกถึงอากูไพบูลย์ดำรงชัยธรรม
อ่าใช่ ใช่
อ่าก็คือ
มีแค่สองสองฝั่ง
อือ
อโศกกับลาดพร้าว
อ่าอ่าอ่าก็คืออันนี้คือเป็นสิงห์อโศก
เดี๋ยวนี้ลาด
ไอเสืออโศก
ลาดพร้าวไม่มีละเพราะเขาย้ายไปอยู่แถวเกษตรนวมินทร์
อ่าเสือ อ่าเอาก็คือว่าก็คือเสือเสืออโศกก็คือ GRAMMY
อ่า ครับ
สิงห์ลาดพร้าวมาก่อน
อ่า
อาร์ เอส
อ่า
แต่ อาร์ เอส ตอนนี้ก็ก็ก็กำลังกำลังกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่อันนั้นก็ว่านไป
ครับ
แต่กลับมาที่ GRAMMY บ้าง
อ่า
ก่อตั้งโดยสองท่านคือพี่เต๋อ
ครับ
คงจำก็ได้นะ
คุณเรวัตเหรอ
อ่าซึ่งสวยก็ทำด้วยพลาสติกเนี่ยฮะอันนี้เจ้าของเพลงนี้แล้วก็ไอ้เต้าสาวที่โกผลนะ
อ่า ครับ
อันนี้คุณเต๋อแล้วก็อากู
อืมอืม
ร่วมกันก่อตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็โอเคอาเต๋อก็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 สิ้นบุญไปนะฮะตอนนั้นก็กลายเป็นดำรงชัยธรรมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่จากนั้นมานะครับแต่ว่าแต่ว่าน่าสนใจในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี่นะครับแม้ว่า
ครับ
GRAMMY เนี่ยผู้ถือหุ้นใหญ่คือกลุ่มดำรงชัยธรรมก็ตระกูลดำรงชัยธรรมประมาณสักห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่มันมีอีกหนึ่งตระกูล
อืม
ที่เข้ามาแบบเขาเรียกว่าเก็บเล็กผสมน้อย
ครับ
หุ้นของ GRAMMY มาอย่างต่อเนื่องหลายปีที่ผ่านมา
เก็บไปเรื่อยๆใหญ่บ้างเล็กบ้าง
เก็บไปเรื่อยๆใหญ่บ้างเล็กบ้างนะฮะก็ปรากฏว่าทำให้ล่าสุดเนี่ยอีกหนึ่งตระกูลดังมาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ
<laughs>
GRAMMY แล้ว
ครับ
นั่นก็คือตระกูลจุรางกูล
คุ้นๆนะ
จุรางกูลคุณคุณไหมจุรางกูลเนี่ยก็คือกลุ่มไทยสมิตไง
อ่า อ๋อ
อ่าก็คือผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์รายใหญ่ในภาคตะวันออก
ครับ
อ่าก็คือกลุ่มนี้ก็นำโดยอ่าถ้าเป็นหัวหอกสำคัญก็คือคุณสรรเสริญจุรางกูล
อืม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 
และก็อีกชื่อหนึ่งฮะศรีพัญญาคู่ใจ
ครับ
คุณหทัยรัตน์จุรางกูลชื่อคุณไหมคุณไหม
อ่า ครับ
อ่าแล้วหทัยรัตน์จุรางกูลเนี่ยเขาก็มีทายาทอยู่สองอ่าที่ที่ที่เราได้เห็นแวดวงในตลาดทุนตอนนี้ก็มีอยู่สองคนคือหนึ่งทวีฉัตรจุรางกูลคุ้นไหม
คุ้น
มาในหุ้นหลายๆหุ้นนะฮะและอีกคนก็คือณัฐพลจุรางกูล
ใช่ ครับ
ก็มีก็เนี่ยฮะก็ได้เขาเรียกว่าเวียนว่าอยู่ในหุ้นต่างๆนะครับโดยเฉพาะหุ้นสื่อ
โอ้เขาถือเยอะอยู่นะ
ถือเยอะถือเยอะและเอาเป็นว่าล่าสุดนะครับทาง GRAMMY เองแจ้งต่อตลาดทรัพย์นะฮะเ, เมื่อคืนนี้นะฮะ
อืม
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ
ก็แน่นอนแหละครับเป็นการโยกพอร์ตกันในกลุ่มเพราะก่อนหน้านี้มันมี
อืมอืม
big lot นะคุณจตุพรนะเก้าสิบสี่ล้านหุ้นมั้ง
อ่าใช่ ใช่ครับ
หลายคนว่าเอ๊ะใครทำ big lot GRAMMY
เมื่อวาน GRAMMY เขาก็ออกหนังสือชี้แจง
อ่าตอนแรกนะตอนเช้านะ
ตอนเช้าว่าเอ่ออืมยัง
บอกว่า ไม่ทราบว่าใคร
ยังไม่ทราบว่าเป็นใคร
อ่าเก้าสิบสี่ล้านหุ้น
ที่ที่มีการซื้อขายบิ๊กหลอดกันแต่ยืนยันว่าโครงสร้างการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยจะไม่กระทบอย่างแน่นอน
อ่า ครับ อืม อ่าแต่ตอนเย็นนะตอนเย็น เอ่อ
มีการแจ้ง
เย็นๆค่ำๆแจ้งมาอีกหนึ่งฉบับ ก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทเหมือนกัน
อืม
ก็คือหนึ่ง หทัยรัตน์ จุฬางกูร
ครับ
จากเดิมเนี่ยถือ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด ล้านหุ้นนะครับหรือประมาณสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยก่อนนะตัวเลขมันจะได้ง่ายๆนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าล่าสุดถืออยู่ ยี่สิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ จาก สิบสาม เป็น ยี่สิบสี่จุดหกแปด
ครับ
นะครับการรายการอีกท่านหนึ่งฮะทวีฉัตร จุฬางกูรอันนี้ลูกชายนะ
อืม
เดิมเนี่ยถือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ดสี่ ล้านหุ้นหรือประมาณ
ครับ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ
ครับ
ตอนนี้ถืออยู่ถือเหลืออยู่ สี่หมื่น เอ่อ สี่สิบ ล้านหุ้นหรือประมาณ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ในความหมายก็คือว่าอย่างนี้ก็เป็นที่ชัดเจนนะบิ๊กล็อตเก้าสิบ กว่าล้านหุ้น
ลูก
ลูก
ขายให้แม่
ขายให้แม่หรือโอนให้แม่
อืมอืม
อ่าอันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับแต่ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับเอ๊ะมีการจัดสรรพอร์ตในกลุ่มของจุฬางกูร แต่ดูจากสัดส่วนคุณจตุพรฮะ ยี่สิบสี่จุดหก บวกกับ สี่จุดเก้า
อืม
มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
โอ้โห
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพราะฉะนั้นท้าทายนะกลุ่มอากู ไพบูลย์ดำรงชัยธรรมนะฮะเขามีเขาเป็นถือในนามนิติบุคคลนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเขาถืออยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบัน
อืมอืม
จุฬางกูร สามสิบ แล้วนะ
เรียกว่าเกือบเกือบอันดับสองไหม
ถ้า อันดับสองแล้ว
อันดับสองแล้วใช่ไหม
สองแล้วสองแล้วนะแล้วที่สำคัญคือน่าสนใจว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าจุฬางกูรเขาจะเสนอบอร์ดเข้าไปเขาได้สามคนเลยนะ
อื
เพราะว่าปกติเนี่ย
ม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็เสนอบอร์ดได้หนึ่งคนนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดเนี่ยมีสิทธิ์ที่เสนอได้ถึงสามคนนะ
อืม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 
จากตรงนี้นะ จากสัดส่วนตรงนี้นะครับอันนี้น่าสนใจนะ
อืม อืม
ว่าเอแล้วทางฝ่ายของดำรงชัยธรรมเนี่ยจะคิดเห็นเป็นเช่นไร
ครับ
ว่ามีผู้มาท้าทายนะ <laughs> มาท้าทายในแง่ของการถือหุ้นใน GRAMMY นะครับเอออันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมว่าเดี๋ยว
อ่า
GRAMMY เขาคงต้องหาวิธีแล้วครับว่าจะยังไงหรือว่าอากูเนี่ยจะยังไง
คำถามอีกหนึ่งคำถาม
ครับ อือฮึ
จุเอ่อกลุ่มจุฬางกูร
ครับ
เห็นอะไรใน GRAMMY
นั่นน่ะสิเห็นอะไรใน GRAMMY เออผมก็พยายามดูนะว่าถ้าจะดูในเชิง Capital Gain ครับ
ครับ
อันดับแรกก่อนนะเพราะกลุ่มนี้เขาก็เป็นนักเก็งกำไรอยู่เหมือนกัน
ครับ อืมอืมอืม
เอ่อถ้าดูในแง่ของ GRAMMY ในเชิงของการเก็งกำไร ผมก็ดูว่าการซื้อขายในแต่ละวันเนี่ยมันไม่เยอะนะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะนะเนี่ยแล้วก็ราคาคือ มูลค่าการซื้อขายในโดยเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ ไม่ถึงร้อยล้านคุณจตุพร
ครับ
สามสิบล้านเจ็ดสิบล้านห้าสิบล้าน
อืม
แล้วราคามันก็ประมาณเนี้ยห้าบาทห้าสิบไอ้ห้าบาทห้าสตางค์สี่บาทไปปลายห้าบาทต้นๆมันอยู่บริเวณแถวเนี้ย
ครับ
ถามว่าถ้าในเชิง capital gain ผมดูแล้วก็ยังไม่เห็นอะไรนะเพราะถ้าดูในรอบสามเดือนที่ผ่านมาราคา
อืมอืม
GRAMMY ลงไปต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ขณะเดียวกันตัวของในรอบหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนในลงเอ่อเพิ่มขึ้นมาแปดแล้วก็ในรอบหนึ่ง week เนี่ยลงไป สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าในเชิง capital gain อันนี้ก็ไม่ make sense
อืม
เอ่อถ้าในเชิงของมาซื้อเพื่อรับปันผล GRAMMY ไม่ได้จ่ายปันผลมาเนี่ยผมถ้าย้อนหลังไปดูอะสามสี่ปีห้าปีแล้วนะ
อ๋ออืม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 
ไม่ได้จ่ายปันผลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูแล้ว
มีอะไร
จุฬางกูรสนใจอะไรใน GRAMMY
อืม
อยากได้อะไรใน GRAMMY เออ
แต่คือแต่คือถ้าเกิดถามในมิติเรื่องเรื่องของชิ้นงาน
อืม อืม
นะครับเรื่องของตัวผลงานเนี่ย
ครับ
ถ้ามองในมิติเรื่องของตัวละครแกรมมี่ก็ยังขายได้
อืม อ๋อ
ก็มีอ่าไปขายให้กับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเจ้าดังๆ
ครับ อืมอันนี้ตัว asset นะ
หลายๆค่าย
asset เขามีอยู่
อ่าใช่
asset เขามีมูลค่า
อ่าใช่
อ่าแต่ปันผลก็ไม่ได้เนี่ย ก็ถือหุ้นอย่างเดียวอ่ะ
อ่า
เออ ราคาหุ้นก็ลงมาอย่างที่เห็นเนี่ยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในรอบสามเดือนเนี่ย
ครับ อืม
ก็ถือแล้วก็ง่ายคือคือง่ายๆคือถ้าเข้ามาในช่วงราคานั้นก็ขาดทุนนะ
และอย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยสื่อเองเนี่ยก็เจอกับวิกฤต
อ่า ถูก
อีกครั้งหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
ในช่วง
ครับ
เปลี่ยนผ่านที่ผ่านมาละ
อืม
ตั้งแต่ ทีวีดิจิตอลต่างๆแล้วก็มันก็เกิด
ครับ
disrupt ในตัวของแพลตฟอร์ม
อืมอืม ครับ
ที่เกิดขึ้น มันก็มีการปรับเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยเราต้องไปนั่งเฝ้าหน้าจอกัน
อืม อืม อืมอืม
รอดูละคร
ครับ
ช่วง
อืม
ทุ่ม
ครับ
สองทุ่มครึ่ง
อืม
อะไรประมาณนี้
อืม อืมครับ
อ่าปัจจุบันดูผ่านสตรีมมิ่ง
อ่าอ่าอ่า
แต่ละเจ้าได้แล้ว
ครับ
รวมถึง GRAMMY เองเขาก็มีวันดีเป็นแอปพลิเคชัน
อืม อืม
ที่ดูย้อนหลังได้แล้วก็มี
ใช่
ระบบบอกรับสมาชิก
อ่า นะฮะ ก็เนี่ยแปลกเหมือนกันว่า หทัยรัตน์จุฬางกูรกับลูกชาย
อืม
ก็คือทวีฉัตรจุฬางกูรเห็นอะไรใน GRAMMY
อืมอืม
ถึงได้ถือหุ้นต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ตอนนี้นะ
ครับ
น่าสนใจนะครับ แล้วก็
และเขาบอกว่าเอ่อทางกลุ่มจุฬางกูรเองก็ไม่ได้ถือเพียงแค่หุ้นของ
ครับ
GRAMMY
ถูก
ไปไปลงทุนในหลายๆบริษัทนะ
โอ้โห โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสื่อเนี่ย เขาถือหุ้นใน บี อี ซี ด้วยนะ
อ๋อ
ช่องสามเนี่ย
ครับ
ไม่พอนะ วัน อี อีกนะ
อ่ะก็นี่แหละวัน
ช่องวัน
อ่ะช่องวัน
เนี่ย
อืมอ๋อเออใช่ช่องวันกับ GRAMMY เขาแยกกันถูกไหม
อ่า ใช่ เป็น เป็นคนละนิติบุคคล
อ่า
แต่ถือทั้งคู่
ซึ่งวันเนี่ยเขาก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ GRAMMY นี่แหละ
อ่า อ่าอ่าแต่จุฬางกูรโดยหทัยรัตน์ทวีฉัตรรัตพล
อืม อ่า
จุฬางกูรถือ แล้วก็ยังไม่พอนะ หุ้นตัวนี้รู้สึกว่ามันเงียบหายไป ทีวีทันเดอร์ ที่ผลิตละครถูกปะ
อ๋อ นี่เขาถือกลุ่มในกลุ่มสื่อ
เยอะนะ
เยอะนะ
นั่นน่ะสิ
อืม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 
ผมว่านะเอาบี อี ซี เอาพูดง่ายๆ คือตรงๆ ตอนนี้ก็คือปันผลก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง ผลประกอบการก็อย่างที่คุณจตุพรบอกว่ามัน disrupt อยู่
ครับ
วัน อี หรือว่า ช่องวันเนี่ย ก็ชะตาเดียวกันเลย อีกสามปีใบอนุญาตทีวีดิจิทัลหมดแล้ว
หมดละ
ทำไมหทัยรัตน์ถึงเห็นใน เห็นเห็นโอกาสตรงนี้ตรงไหนอะ
อืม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 
เห็นโอกาสในหุ้น GRAMMY ตรงไหนเห็นโอกาสในหุ้น บี อี ซี ตรงไหนเห็นโอกาสในหุ้นของวันวันอีเนี่ยที่ไหนตรงไหน
ครับ
แล้วก็สื่ออื่นตรงไหน
อืม
พอเข้ามาถือเนี่ยเขาก็จะมาเป็นแพ็คอะ มาแม่พ่วงลูกมาด้วย
ครับ
หรือว่าลูกพ่วงแม่ ก็ไปดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นแล้วกันนะถ้าเราเราเข้าไปดูนะมันก็จะมีนะฮะไม่ทวีฉัตรจุฬางกูรกับหทัยรัตน์จุฬางกูรเนี่ย
อืม
นะก็อยู่ตรงนี้
อืม
อันนี้คือเขาเรียกว่าระดับ คือ เจ้าของอาณาจักรไทยสมิตนะ
ครับ
มาถือหุ้นแบบนี้มันน่าคิดเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ตั้งคำถามนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าในเชิงของลูกชายเขาอันนี้ชัดเจนคุณทวีฉัตรเนี่ยเขาเป็นนักเก็งกำไร เราได้เห็นหุ้นเก็งกำไรเยอะนะเมื่อก่อนเนี่ยมีชื่อทวีฉัตรจุฬางกูรเข้าตัวไหนเนี่ยโอ้โห
อืม
หุ้นวิ่ง
คือห้า
ฮือฮาฮือฮานะฮือฮาแต่ตัวนี้ก็ดูทุกคนเฉยๆเพราะถือเยอะไง
คือห้า อ่าฮะ ครับ
เออเดี๋ยววันหลังจะเอาพอร์ตมาผมมีอยู่นะฮะจะเอาพอร์ตมาดูว่า แต่ละคนเนี่ยเขาถืออะไรบ้าง
แล้วเขาบอกว่ากลุ่มจุฬางกูรเองก็ถือหุ้นใน
นะ อืม
สายการบินด้วย
อ่านกไง
นกแอร์
นกแอร์
อืม
นะนกแอร์นกแอร์คงจำกันได้ฮะเข้ามาถือแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยโอ้นกแอร์เนี่ยผมว่ากลุ่มเนี้ยหมดไปเยอะ
อืม
ตอนนั้นคุณหทัยรัตน์เข้ามาถือใช่ปะแล้วก็นกแอร์ก็มีปัญหาคุณพาทีสารสินก็ลาออกไปนะฮะแล้วก็มีการปรับโครงสร้าง นกแอร์ก็ยืมตัง คุณหทัยรัตน์มาต่อยอดขาดตอนนั้นขาดสภาพคล่องแล้วตอนนี้นกแอร์ก็เข้าฟื้นฟูกิจการ
ครับ
เอออันนี้ก็ก็ก็อันเนี้ยผมว่าเขามาลงทุนนกแอร์เนี่ยผมว่าเจ็บหนัก
อืมอืม
เอาลงทุนเยอะจมเยอะนะในนกแอร์นะครับ
อืมอ่ะลองดูนะผมว่าต้องมีอะไร
ครับ ต้องมีอะไรอ่ะ
ต้องมีอะไร
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน GRAMMY นะ
เออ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 
อากูว่าไงครับอากู
ครับ
<laughs> เอออากูว่าไงฮะเขามาใกล้เรื่อยๆแล้วนะสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
บอร์ดได้สามคนแล้วนะ
ครับเดี๋ยวเขาอาจจะคุยกันก็ได้
เออนะครับ เออ
เราไม่รู้ไง
เออถ้าที่บอกว่าสื่อเปลี่ยนมือ
ไม่ไม่ใช่ที่นี่
ไม่ใช่ที่นี่นะเออไม่ใช่ที่นี่อ่าโอเคโอเคเพราะได้ยินข่าวว่าเอ๊ะสื่อใหญ่จะเปลี่ยนมือ
ไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ที่นี่ อีกอีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่ง
ที่มีข่าวเลยคืออีกที่หนึ่ง
อ๋ออีกที่หนึ่ง
ที่มีประเด็นอยู่ก่อนหน้า
อ่าอ่าโอเคอ่า อ่ะเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
<laughs> เออนะครับ